ในส่วนของการสาธิตวิธีการเล่นครับ เราจะเห็นว่าเมื่อเราเข้ามาในห้องเล่นบอร์ดเกมออนไลน์แล้วนะครับ จะมีเราครับ แล้วก็มีเพื่อนสมาชิกคนอื่นๆ ทั้งคนที่เป็น host นะครับ แล้วก็คนที่เป็นสมาชิกในการเข้าร่วมเล่นบอร์ดเกม ครั้งนี้ครับมีผู้เล่นซึ่งเป็น host ซึ่งตัวผมจะเป็นสีน้ำเงินครับ ส่วนผู้เล่นคนอื่นครับก็จะเป็นสีเขียวนะครับ การ setup เริ่มต้นนะครับ เราจะเห็นว่ามีการ setup ไว้ให้ประมาณหนึ่งแล้วครับ โดยที่มีกระดานผู้เล่นที่แจกให้คนละ1แผ่น หลังจากนั้นครับ มีหมากเกมครับ setup ให้เรานะครับในช่องของคะแนนแล้วก็ในช่องของภารกิจซ่อมแซมเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นผู้เล่นสีน้ำเงินครับ ซึ่งก็คือผมเองนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือผู้เล่นสีเขียวนะครับกำหนดให้ กระดานของผู้เล่นสีน้ำเงินก็คือกระดานนี้ครับ ซึ่งเป็นกระดานของผมนะครับ ส่วนกระดานของผู้เล่นสีเขียวครับ ก็คือกระดานนี้ครับ ก็คือกระดานนี้นะครับ เกมนี้กำหนดลำดับการเล่นก่อนหลังโดยการทอยลูกเต๋าครับ ใครที่ทอยได้แต้มมากที่สุดก็จะเป็นผู้เริ่มต้นเล่นก่อนนะครับ สมมุติว่าผมเริ่มต้นทอยลูกเต๋าก่อนครับ เพื่อกำหนดลำดับการเล่นครับ กดคลิกที่ลูกเต๋าครับ แล้วก็กดตัว R ที่แป้นคีย์บอร์ด ผู้เล่นสีน้ำเงินนะครับ ทอยได้ 10 แต้มนะครับ ทีนี้ผู้เล่นสีเขียวทอยครับ ผู้เล่นสีเขียวทอยได้ 9 แต้มนะครับ ดังนั้นแล้วผู้เล่นสีน้ำเงินจะเป็นคนเริ่มเล่นก่อนนะครับในเกมนี้นะครับ ในส่วนของการ setup เพิ่มเติมหลังจากที่ ตัวของเกมนะครับได้ setup ให้เรานะครับ จะทำการแจกการ์ดให้ผู้เล่นคนละ 4 ใบ โดยปกติแล้วครับในการแจกการ์ดเนี่ยเราจะใช้คำสั่ง deal ครับแจกให้คนละ 4 ใบ แต่ในที่นี้ครับเพื่อความสะดวกในการอธิบายนะครับ ผมก็จะดึงการ์ดมาเลยครับ 4 ใบแบบนี้ครับจากกองนะครับ แล้วก็จะเปิดหงายให้ทุกคนดูด้วย อันนี้เป็นการ์ดของผู้เล่นสีน้ำเงินครับ ในส่วนนี้เป็นการ์ดของผู้เล่นสีเขียวครับ โอเคครับขออนุญาตเปิดการ์ดครับ อันนี้การ์ดของผู้เล่นสีเขียวครับ ในส่วนนี้เป็นการ์ดของผู้เล่นสีน้ำเงินครับ โอเคครับ ทีนี้ การ setup ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เราจะ setup เพิ่มเติมจากระบบก็คือ 1 เราจะต้องแจกการ์ดให้ผู้เล่นคนละ4ใบ และข้อที่ 2 คือเราจะต้องหาลำดับ ในการเริ่มเล่นก่อน ซึ่งในที่นี้นะครับ ผู้ที่ได้ เริ่มเล่นก่อนก็คือผู้ที่ทอยลูกเต๋าได้แต้มมากที่สุดนะครับ และกำหนดว่าต้องเวียนทิศทางการเล่นตามเข็มนาฬิกา ซึ่งในที่นี้มี2คน เราก็จะสลับกันเล่นไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่ผู้เล่นสีน้ำเงินเป็นผู้เริ่มเล่นก่อนนั่นเองครับ ขั้นตอนในการเล่นของเกมนี้ครับ มีทั้งหมดอยู่ 3 ขั้นตอนด้วยกันครับ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือ เราต้องทำภารกิจซ่อมแซมครับ ให้ผู้เล่นดูว่าภารกิจซ่อมแซมของตัวเองนะครับ ตัวเองได้รับภารกิจซ่อมแซมหรือเปล่านะครับ ภารกิจซ่อมแซมดูได้จากสัญลักษณ์ครับ มุมล่างขวาของการ์ด อันนี้ภารกิจเรียนรู้เครื่องมือครับ จะมีคำว่าเครื่องมือนะครับ เป็นภารกิจเรียนรู้เครื่องมือทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็การ์ดพิเศษ1ใบ เพราะฉะนั้นภารกิจแรกก็คือภารกิจซ่อมแซมครับ ยังไม่สามารถทำได้ แต่สามารถที่จะทำภารกิจอื่นๆได้ครับ ภารกิจอื่นๆก็คือภารกิจบำรุงรักษาครับ ภารกิจสอนงาน แล้วก็ภารกิจเรียนรู้เครื่องมือนั่นเองนะครับ ทีนี้ ให้เลือกทำ1ใบครับ อยากทำใบไหนสามารถทำได้เลยนะครับ เช่น ภารกิจเรียนรู้เครื่องมือไมโครมิเตอร์นะครับ เวลาที่เราจะทำภารกิจนะครับ เราจะต้องดูว่าสัญลักษณ์ที่อยู่ในการ์ดนั้นคือหน้าลูกเต๋า จำนวนเท่าไหร่นะครับ ในที่นี้ก็คือเราต้องทอยให้ได้2แต้มขึ้นไป นะครับ ถึงจะได้เลื่อน2คะแนนครับ สมมุตินะครับ ภารกิจ ซ่อมแซมเราไม่มีนะครับของสีน้ำเงิน แต่เราสามารถที่จะทำภารกิจอื่นๆได้ นั่นก็คือภารกิจเรียนรู้เครื่องมือนะครับ ซึ่งก็คือ ส่วนนี้นะครับ ช่องนี้นั่นเองนะครับ ต้องทอยลูกเต๋า1ลูกให้ได้2แต้มขึ้นไปครับ หยิบลูกเต๋ามา1ลูกครับ หลังจากนั้นครับ กดตัว R ที่แป้นคีย์บอร์ดครับ ได้5ครับ ก็จะได้2แต้มทันทีครับ2แต้มทันทีตาม คะแนนของการ์ดใบนี้นะครับ หมากของผู้เล่นก็จะขยับไป2ช่องครับ1และ2ครับ เพราะว่าได้2แต้มนะครับ หลังจากนั้นครับ การ์ดที่ใช้เสร็จแล้วครับ ให้นำกลับเข้ากองครับ แล้วก็คลิกขวาสับการ์ดใหม่ครับ Shuffle ครับ ลูกศรไขว้กันนะครับ หลังจากนั้นดึงการ์ดขึ้นมาใหม่ครับ1ใบครับ เป็นอันว่าจบ turn ของผู้เล่นสีน้ำเงินครับ ต่อไปครับผู้เล่นสีเขียวครับ ผู้เล่นสีเขียวครับ มีภารกิจเรียนรู้เครื่องมือครับ มีภารกิจซ่อมแซมนะครับ มีภารกิจเรียนรู้เครื่องมืออีก1ใบครับ แล้วก็มีการ์ดพิเศษอีก1ใบครับ ซึ่งในขั้นตอนที่1ก็คือเป็นภารกิจซ่อมแซมนะครับ ผู้เล่นจะต้องทำภารกิจซ่อมแซม ซึ่งผู้เล่นสีเขียวมีภารกิจซ่อมแซมพอดีเลยครับ ภารกิจซ่อมแซมจะทำแตกต่างจากภารกิจอื่นๆ ตรงที่ว่าภารกิจซ่อมแซมจะต้องทำเป็นขั้นเป็นขั้นไปนะครับ ต้องทำทีละขั้นทีละชั้น แต่ภารกิจอื่นๆไม่ต้องทำเป็นขั้น เพียงแค่ทอยได้จำนวนเท่านี้ขึ้นไปตามที่การระบุก็จะได้เลื่อนแต้มทันทีครับลำดับที่1ครับ สมมตินะครับผู้เล่นสีเขียวครับทำภารกิจซ่อมแซมก่อนครับ เราก็ดึงการ์ดไปข้างหน้านะครับ เปิดหงายการ์ดได้เลยนะครับ ขั้นตอนในการถอดนะครับ ต้องทอยให้ได้ลูกเต๋า2แต้มขึ้นไปนะครับ ของลูกเต๋า1ลูกนะครับ ให้2แต้มขึ้นไปครับ ทอยครับ ได้5แต้มครับ เมื่อได้5แต้มเสร็จแล้วนะครับ ขั้นถอดจึงสำเร็จครับ เมื่อขั้นถอดสำเร็จนะครับ ให้นำหมากเดินเกมนะครับ มาวางไว้ที่ขั้นถอดครับ หลังจากนั้นครับ ขั้นตรวจวัดต้องทอยให้ได้3แต้มขึ้นไปนะครับ ในลูกเต๋า1ลูก ต่อไปไปสู่ขั้นตรวจวัดครับ จะสำเร็จหรือเปล่านะครับ ใน5แต้มครับ ขั้นตรวจวัดสำเร็จครับ เพราะว่าได้3แต้มขึ้นไปนะครับ จากนั้นครับ ต่อไปเป็นขั้นประกอบครับ ต้องทอยลูกเต๋า2ลูกให้ได้4แต้มขึ้นไปทั้ง2ลูกนะครับ ก็คือ4 5 6 ได้หมดเลยนะครับ ทีนี้หยิบลูกเต๋าทอย2ลูกครับ หลังจากนั้นครับ เรา กดตัว R ที่แป้นคีย์บอร์ดครับ ทอยลูกเต๋าครับ ได้6กับ1นะครับ ซึ่งไม่สามารถที่จะทำในขั้นประกอบได้ จบภารกิจซ่อมแซมนี่คือขั้นที่1ครับ ทีนี้นำไปสู่ขั้นที่2ครับ ภารกิจอื่นๆนะครับ ซึ่งภารกิจอื่นๆของผู้เล่นสีเขียว มีภารกิจของการเรียนรู้เครื่องมือ นะครับ มีการเรียนรู้เครื่องมือโดยที่ ทอยให้ได้3ขึ้นไป และทอยให้ได้2ขึ้นไป โดยที่มีคะแนนเท่ากันนะครับ เขาอาจจะเลือกทอยให้ได้2คะแนนขึ้นไป นะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่มากกว่านะครับ เป็นขั้นที่2ของเขานะครับ ทอย1ลูกครับ ให้ได้2แต้มขึ้นไปนะครับ ได้6แต้มครับ เพราะฉะนั้นภารกิจอื่นๆนะครับ ในส่วนของเรียนรู้เครื่องมือจึงสำเร็จครับ เมื่อภารกิจสำเร็จ เราจะเห็นว่าจะต้อง เพิ่มคะแนนอีก2ช่องบนแต้มคะแนนนะครับของกระดานผู้เล่นนะครับ ก็ต้องเพิ่มคะแนนอีก2ช่องครับ 1 และ 2 ครับ จากนั้นครับ ดึงการ์ดนี้ครับเข้ากองกลางครับ แล้วก็ shuffle ครับ ดึงขึ้นมาอีก 1 ใบครับ เพราะว่าเราเสีย 1 ใบนะครับ เราก็ต้องดึงคืน1ใบ ถือว่าเป็นอันจบ turn ของผู้เล่นสีเขียวครับ ต่อไปครับเป็นผู้เล่นฝั่งสีน้ำเงินบ้างครับ ผู้เล่นฝั่งสีน้ำเงินครับ ตอนนี้มีภารกิจ ของเรียนรู้เครื่องมือทั้ง 2 ใบ นะครับ ทั้ง 2 ใบนะครับ ภารกิจแรกภารกิจซ่อมแซมยังทำไม่ได้เพราะว่าไม่มีภารกิจซ่อมแซม ซึ่งภารกิจซ่อมแซมนี้จะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเรามีการ์ดหรือเปล่า ตอนนี้ครับสมมติว่าผู้เล่นสีน้ำเงินครับ ทำการ์ดนี้ครับ ประแจปอนแบบหน้าปัดครับ ทอยลูกเต๋า1ลูก ทอยลูกเต๋าครับ ได้ 2 ขึ้นไปพอดีเลยครับ จะได้เลื่อนอีก 2 คะแนนครับ ตาม คะแนนของการ์ดใบนี้ครับ 1 2 การ์ดใบนี้สำเร็จครับ ก็นำกลับเข้ากองครับ หลังจากนั้น สับใหม่ครับ แล้วก็ดึงขึ้นมา1ใบครับ ถือว่าเป็นอันจบ turn ของผู้เล่นสีน้ำเงินครับ ต่อไปครับเป็น turn ของผู้เล่นสีเขียวครับ กลับมาที่สีเขียวครับ ตอนนี้เราค้างอยู่ที่ของขั้นตรวจวัดนะครับ เราสามารถทำต่อได้เลยนะครับ ในขั้นประกอบก็คือทอยลูกเต๋า2ลูกให้ได้4แต้มขึ้นไปนะครับ ทั้ง2ลูกนะครับ ทอยครับ ไม่ได้นะครับ ก็คือน้อยกว่า4แต้มทั้ง2ลูก ภารกิจของการซ่อมแซมจึงถูก stop ไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าภารกิจอื่นๆ เรายังสามารถทำได้นะครับ เช่นภารกิจนี้ครับ ภารกิจอื่นๆของ การบำรุงรักษา นะครับ อันนี้เป็นการทำความสะอาดหม้อกรองอากาศต้องทอยลูกเต๋าให้ได้3แต้มขึ้นไปนะครับ1ลูกนะครับ ทอยได้เลยครับ ได้4แต้มนะครับ การ์ดนี้ ได้2คะแนนครับ เราก็จะเริ่มไปอีก2คะแนนครับ1และ2ครับ แล้วพอใช้เสร็จแล้วครับ ให้นำการ์ดนี้ครับกลับเข้ากองครับ หลังจากนั้น shuffle ครับ สับใหม่แล้วดึงการ์ดมา1ใบครับ จบ turn ครับ ทีนี้พอดึงการ์ดมา1ใบนะครับ เกิดเหตุครับ การ์ดสีแดงครับ เมื่อการ์ดสีแดง ถูกจั่วขึ้นมาได้นะครับ จะต้องเปิดขึ้นทันทีครับ เดี๋ยวเรามาอ่านการ์ดสีแดงกันครับ การ์ดสีแดงจริงๆแล้วนะครับ มันก็คือการ์ดปัญหาที่เกิดขึ้นในระหว่างการทำงานครับ เกิดเหตุครับ เลือกใช้เครื่องมือไม่เหมาะสมครับ ปัญหาการเลือกเครื่องมือไม่เหมาะสมกับงานผู้เล่นต้องร่วมกันลดคนละ1แต้ม เพื่อร่วมกันบอกเพื่อนร่วมทีมนะครับ ให้เลือกใช้เครื่องมือที่เหมาะสมในการทำงานครับ ส่งผลทั้ง ผู้เล่นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ตัวของผู้เล่นสีเขียวเองครับ ลดคนละ1แต้มครับ1แต้มครับ อันนี้ก็ต้องลด1แต้มนะครับ การ์ดสีแดงเมื่อถูกเปิดออกมาแล้วนะครับให้เราทิ้งออกไว้ต่างหากนะครับเราจะไม่นำกลับเข้าสู่กองใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อกี้นี้เสียการ์ดไป1ใบนะครับจั่วคืน1ใบครับ จบ turn ของผู้เล่นสีเขียวครับ ต่อไปครับเป็นตาของผู้เล่นสีน้ำเงินครับตอนนี้ผู้เล่นสีน้ำเงินครับมีภารกิจซ่อมแซมแล้วนะครับนั่นก็คือภารกิจซ่อมแซมของเครื่องยนต์ Honda GX นะครับ ถ้าทำสำเร็จจะได้6คะแนนครับ step 1ครับถอดครับถอดลูกเต๋า1ลูกให้ได้2แต้มขึ้นไปครับ ถอยครับ ตอนนี้ได้2แต้มขึ้นไปนะครับขั้นถอดจึงสำเร็จครับหมากก็จะมาจุดไว้ที่ขั้นถอดครับ ต่อไปครับขั้นที่2ครับขั้นตรวจวัดครับถอยลูกเต๋า1ลูกให้ได้หน้า3 4 5 6นะครับ ถอยครับ ได้6นะครับเพราะฉะนั้นขั้นตรวจวัดจึงสำเร็จครับหมากก็จะมาอยู่ที่ขั้น ตรวจวัดครับ ขั้นตอนต่อไปครับเป็นขั้นตอนของการประกอบนะครับต้องทอยลูกเต๋าให้ได้ หน้า4 5 6ขึ้นไปนะครับจาก2ลูกนะครับ1 2 3ครับ ได้4กับ5นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อขั้นประกอบสำเร็จนะครับหมากก็จะมาอยู่ที่ขั้นประกอบครับหลังจากนั้นให้เรามาดูว่าการ์ดนี้ได้กี่คะแนนครับซึ่งการ์ดนี้ทำสำเร็จแล้วได้6คะแนนนะครับได้6คะแนนนะครับหมากก็จะมาอยู่ในขั้นของการคิดราคา พูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าหมากเราอยู่ในขั้นประกอบแล้วทำสำเร็จนะครับมันก็จะมาที่ขั้นคิดราคาทันทีนั่นก็คือราคาในที่นี้นะครับ เป็นค่าซ่อมบวกไปอีก6ช่องครับเราก็จะรับแต้มอีก6ช่องครับ1 2 3 4 5และ6ครับอีก6ช่องนะครับหลังจากนั้นครับพอคิดราคาเสร็จแล้วครับหมากตรงนี้ก็จะกลับมาสู่ที่เดิมครับการ์ดใบนี้นะครับ อันนี้ถูกใช้ไปแล้วครับนี่คือขั้นตอนที่1ครับ ต่อไปครับขั้นตอนที่2ก็คือภารกิจอื่นๆครับตอนนี้ผู้เล่นสีน้ำเงินครับมีภารกิจอื่นๆอยู่อีก1ใบครับ นั่นก็คือภารกิจของการเรียนรู้เครื่องมือครับต้องทอยลูกเต๋าให้ได้2แต้มขึ้นไปอันนี้เรียนรู้เครื่องมือก็คือคีมล็อกนะครับ ทอยลูกเต๋า1ลูกครับให้ได้2แต้มขึ้นไปครับทอยเลยครับ ได้5นะครับเพราะฉะนั้น ผู้เล่นสีน้ำเงินครับก็จะบวกไปอีก2ช่องครับ1และ2ครับ ทีนี้ ผู้เล่นสีน้ำเงินครับเมื่อกี้เสียการ์ดไป2ใบครับนำการ์ดกลับเข้ากองทั้ง2ใบครับ แล้วก็คลิกขวา Shuffle ครับ ดึงการ์ดขึ้นมืออีก2ใบครับ จบ turn ของผู้เล่นสีน้ำเงินครับ ต่อไปครับเป็นผู้เล่นคนสีเขียว ผู้เล่นคนสีเขียวครับมีภารกิจซ่อมแซมที่ค้างไว้นะครับ นั่นก็คือภารกิจของการซ่อมปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นของการตรวจวัด นะครับ ยังไม่ สู่ขั้นประกอบขั้นประกอบยังไม่สำเร็จนะครับ แล้วก็ทอยลูกเต๋าครับ ตอนนี้ได้ 6 กับ 6 ครับ ซึ่งก็ถือว่าได้มากกว่า 4 ทั้ง 2 ลูกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วขั้นประกอบจึงสามารถที่จะทำสำเร็จได้ครับ การ์ดนี้มี 5 คะแนนครับ หลังจากประกอบเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถเลื่อนโหมดไปที่การคิดราคาได้เลยครับ เลื่อนไปอีก 5 ช่องครับ 1 2 3 4 5 ครับ หลังจากนั้นครับหมากคิดราคาจะกลับเข้าสู่ ที่เดิมครับ ตรงที่ Setup นะครับ นี่คือ ภารกิจแรกครับ ภารกิจที่2ครับก็คือภารกิจอื่นๆครับ ได้แก่ภารกิจบำรุงรักษาครับ ภารกิจสอนงานแล้วก็ภารกิจเรียนรู้เครื่องมือ ไม่สามารถที่จะทำภารกิจซ่อมแซมได้2ใบนะครับ เพราะภารกิจอื่นๆนะครับ ก็สามารถทำได้เพียงแค่1ใบเท่านั้น ซ่อมแซมก็แค่1ใบใน1ตานะครับ แล้วก็ภารกิจอื่นๆก็1ใบใน1ตาเช่นเดียวกันครับ ต่อไปครับมีภารกิจอื่นๆ ก็คือภารกิจเรียนรู้เครื่องมือไขควงแฉกครับ ต้องทอยให้ได้3ขึ้นไปครับ1ลูกนะครับ ทอยได้เลยครับ ได้1ครับ ถือว่ายังทำภารกิจตรงนี้ไม่สำเร็จนะครับ เมื่อกี้เสียการ์ดเป็น1ใบ นั่นก็คือทำภารกิจ ซ่อมปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลนะครับสำเร็จนะครับ อันนี้กลับเข้ากองครับ shuffle ครับ ดึงการ์ดมา1ใบครับ จบ turn ครับ ต่อไปครับเป็นตาของผู้เล่นสีน้ำเงินครับ ในตาของผู้เล่นสีน้ำเงินนะครับ สามารถที่จะ ออกการ์ดพิเศษให้กับผู้เล่นสีเขียวก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผู้เล่นสีน้ำเงินครับมีการ์ดพิเศษ ที่สามารถใช้ได้ และการใช้การ์ดพิเศษสามารถใช้ได้ในตาการเล่นของตนเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นก่อนขั้นที่ 1 หลังขั้นที่ 2 หรือว่าก่อนขั้นที่ 3 หรือว่าหลังขั้นที่ 3 ได้ทั้งหมดเลยนะครับ และใช้ได้เพียงแค่ตาละ1ใบเท่านั้น นะครับ สามารถใช้ได้เพียงแค่ตาละ1ใบเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ผู้เล่นสีน้ำเงินครับมีการ์ดพิเศษ2ใบครับ มีการ์ดแช่แข็ง1ใบ แล้วก็การ์ดนาฬิกาเปลี่ยนทิศอีก1ใบครับ ซึ่งก็อาจจะทำตามขั้นตอนของ ขั้นตอนการเล่นก่อนนะครับ step ที่ 1 ก็คือภารกิจซ่อมแซมครับ ในส่วนของภารกิจซ่อมแซม ผู้เล่นสีน้ำเงินตอนนี้ไม่มีภารกิจซ่อมแซมครับ มีแต่ภารกิจ อื่นๆนะครับ ซึ่งนั่นก็คือภารกิจของการเรียนรู้เครื่องมือนั่นเองครับ สมมตินะครับเลือกทำภารกิจนี้ครับ ทอยลูกเต๋า1ลูกครับ ให้ได้มากกว่า3แต้มปรากฏว่าทอยได้ไม่ถึง3แต้มครับเพราะฉะนั้นไม่สามารถที่จะทำภารกิจตรงนี้ได้นะครับหลังจากนั้นผู้เล่นสีน้ำเงินครับอาจจะออกการ์ดตรงนี้ครับแช่แข็งครับ แช่แข็งโดยที่แช่แข็งผู้เล่นสีเขียวนะครับ การ์ดแช่แข็งก็คือว่าเมื่อออกการ์ดนี้ครับสามารถสั่งให้ผู้อื่นหยุดเล่นได้1ตาเพราะฉะนั้นถ้าเล่น2คนนะครับมันก็จะเป็นตาของผู้เล่นสีน้ำเงินอีก2ครั้งนั่นเอง นะครับอีก2ครั้งนั่นเองนะครับ ครั้งที่1ครับตรงนี้เราจ่ายการ์ดเป็น1ใบนะครับแล้วก็เราจั่วเพิ่มเติมอีก1ใบครับ เข้ามาสู่ครั้งที่1ครับตอนนี้เราได้ ภารกิจซ่อมแซมนะครับ ตอนนี้เราได้ภารกิจซ่อมแซมนะครับนั่นก็คือภารกิจซ่อมแซมของเครื่องยนต์ Honda GX ครับ step ที่1ครับเราต้องทอยลูกเต๋า1ลูกครับให้ได้หน้า2ขึ้นไปนะครับ ตอนได้5ครับ หมากของเราจะเข้ามาสู่ในช่องของการถอดครับ หลังจากนั้นครับขั้นตรวจวัดครับต้องได้3แต้มขึ้นไปครับ ได้4แต้มครับขั้นตรวจวัดสำเร็จครับ หลังจากนั้นครับขั้นประกอบครับต้องได้4แต้มขึ้นไปนะครับทั้ง2ลูก ได้1กับ2ครับถือว่ายังไม่สำเร็จครับทีนี้สามารถที่จะทำภารกิจ อื่นๆได้นะครับนั่นก็คือภารกิจของการเรียนรู้เครื่องมือนะครับก้านต่อต้องทอยลูกเต๋า1ลูกนะครับให้ได้3แต้มขึ้นไปครับ ทอยเลยครับ ได้3แต้มขึ้นไปพอดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นภารกิจนี้สำเร็จครับบวกไปอีก2ช่องครับ1และ2ครับ นำการ์ดนี้กลับเข้ากองครับ shuffle ครับจั่วเพิ่มอีก1ใบครับ หลังจากนั้นครับ เป็นตาที่2ของผู้เล่นสีน้ำเงินนะครับเพราะว่าเป็นผลมาจากการ์ดแช่แข็งใบนี้นั่นเองเนื่องจากว่าเล่นแค่2คนเพราะฉะนั้นแล้ว เมื่อออกการ์ดใบนี้ครับผู้เล่นที่ออกการ์ดนี้ก็จะได้เล่นอีก1ตานั่นเองครับ เรายังค้างกันอยู่ที่ขั้นของการตรวจวัดครับขั้นประกอบยังไม่สำเร็จนะครับ ถอยครับ ได้2กับ5ครับซึ่ง ไม่ใช่4ขึ้นไปทั้ง2ลูกเพราะฉะนั้นแล้วในส่วนของภารกิจซ่อมแซมครับก็สต็อปไปก่อนครับยังทำไม่ได้ครับแต่ว่ามีภารกิจในการเรียนรู้เครื่องมือครับแล้วก็ภารกิจในการบำรุงรักษานะครับซึ่งในที่นี้ครับสมมุตินะครับผู้เล่นสีน้ำเงินครับเลือกใช้ภารกิจของการบำรุงรักษาครับก็คือทอยลูกเต๋า1ลูกให้ได้3แต้มขึ้นไปครับ ทอยครับ ได้4แต้มนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะบวกไปอีก2แต้มครับ 1 และ 2 ครับ เสียการ์ดเป็น1ใบครับ แล้วก็ จั่วคืน1ใบครับ ได้การ์ดสีแดงครับ ต้องเปิดออกพอดีครับ ถ้าได้การ์ดสีแดงต้องเปิดออก เปิดหงายขึ้นมาทันทีนะครับ ให้เพื่อนได้เห็นร่วมกันนะครับ การ์ดสีแดงครับ เป็นการ์ดกระแสไฟฟ้ารั่ว ในระหว่างการซ่อมแซมเครื่องยนต์ครับ ทีมช่างไม่ได้ตรวจสอบและบำรุงรักษาเกี่ยวกับระบบไฟฟ้า ทำให้เครื่องยนต์ เกิดกระแสไฟฟ้ารั่วครับ ผู้เล่นทุกคนต้องช่วยกันแก้ไขโดยการลดแต้มนะครับ คนละ2แต้มลงนั่นเองนะครับ ผู้เล่นสีน้ำเงินก็ต้องลดด้วยนะครับ2แต้มครับ1 2ครับ สีเขียวก็ต้องลด2แต้มด้วยครับ1และ2ครับ การ์ดนี้ก็ ถูกนำวางไว้ต่างหากนะครับ แล้วก็ จั่ว1ใบขึ้นมือครับ การ์ดพิเศษใช้แล้วนะครับ ก็ให้แยกไว้ต่างหากนะครับ ต่อไปครับ เอาละครับ คราวนี้เป็นตาของผู้เล่นสีเขียวบ้างแล้วนะครับ step ที่1ครับ ตอนนี้ผู้เล่นสีเขียวมีภารกิจของการซ่อมแซมครับ ทอยลูกเต๋า1ลูกครับให้ได้2แต้มขึ้นไปครับ เป็นขั้นของการถอดครับ ได้5นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วขั้นการถอดสำเร็จครับ ต่อไปครับ เป็นขั้นของการตรวจวัดครับ ต้องได้3แต้มขึ้นไปครับ ได้6นะครับ ขั้นตรวจวัดจึงสำเร็จครับ ต่อไปครับ ทอยลูกเต๋า2ลูกครับ ให้ได้4แต้มขึ้นไปทั้ง2ลูกนะครับ เป็นขั้นประกอบครับ ทอยเลยครับ ได้6กับ3ถือว่าขั้นประกอบยังไม่สำเร็จครับ แต่ว่า ผู้เล่นสามารถที่จะทำในขั้นตอนที่2ได้ครับ เพราะว่าผู้เล่นมีการ์ดอื่นๆนะครับ การ์ดภารกิจอื่นๆ นั่นก็คือภารกิจ เรียนรู้เครื่องมือนะครับ ทั้ง2ใบนะครับ อาจจะเลือกใบนี้ครับ สกัดครับ ทอยลูกเต๋า1ลูกครับ ให้ได้2แต้มขึ้นไปนะครับ และจะได้2คะแนนครับ ได้2แต้มเข้าไปพอดีเลยนะครับ อันนี้ก็จะได้บวกเพิ่มเติมอีก2คะแนนครับ1และ2ครับ หลังจากนั้นนำการ์ดนี้กลับเข้ากองครับ shuffle ครับ แล้วดึงการ์ดขึ้นมาอีก1ใบครับ ถือว่าเป็นอันจบ turn ของผู้เล่นสีเขียวครับ เกมก็จะเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ จนกระทั่งมีผู้เล่นนะครับที่สามารถทำแต้มนะครับ เพิ่มช่องคะแนนของตัวเองไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง มีผู้เล่นที่สามารถไปถึงจุดสุดท้ายได้นะครับ นั่นก็คือช่อง The Best Mechanic ครับ เป็นช่องที่มีสัญลักษณ์สีส้มช่องนี้ครับ ถ้าเกิดว่ามีผู้เล่นที่สามารถไปสู่ช่องนี้ได้นะครับ เกมก็จะจบทันที และผู้เล่นคนนั้นก็สามารถชนะเกมไปได้ในทันทีครับ พอเราได้ผู้ชนะเกมนี้เสร็จแล้วนะครับ นั่นคือ The Winner ของเราใช่ไหมครับ แต่ว่าเกมเรายังไม่จบ การเรียนรู้มันยังต้องเดินทางไปต่อ วิธีการสรุปบทเรียนครับ สามารถสรุปได้หลากหลายรูปแบบด้วยกันนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าอยากจะให้อาจารย์ทุกท่านนะครับ ได้นำเอาการ์ดต่างๆเนี่ยมาชวนสรุปเรียนอีกหนึ่งครั้ง โดยที่ให้เขาบอกการใช้งานเครื่องมือแต่ละประเภท หรือว่าการจัดประเภทของการใช้งานเครื่องมือตามสัญลักษณ์ก็ได้นะครับ เชื่อว่าเกมนี้ครับเป็นเกมที่จะช่วยพัฒนาเรื่องของความเข้าใจในประเภทของการใช้งานเครื่องมือที่เกี่ยวข้องกับเครื่องยนต์เล็กนะครับ แล้วก็การใช้งานเครื่องมือได้อย่างถูกต้องที่สำคัญก็คือว่า ผู้เล่นครับสามารถรู้จักวิธีการบำรุงรักษาเครื่องมือในการทำงานเกี่ยวกับเครื่องยนต์เล็กได้อย่างถูกต้องทุกวิธีการครับ ตามมาตรฐานทางวิชาชีพ และหวังว่าเกมนี้ครับจะเป็นเกมที่ช่วยสร้างเสริมประสบการณ์และทบทวนประสบการณ์ครับ ที่สามารถพัฒนาฝีมือของการซ่อมแซมเครื่องยนต์เล็ก แล้วก็การบำรุงรักษาเครื่องยนต์เล็กได้มากยิ่งขึ้นครับ สามารถที่จะบอกประเภทของการใช้งานเครื่องมือครับ สามารถที่จะใช้เครื่องมือได้อย่างถูกต้องถูกวิธีการ แล้วก็สามารถที่จะบำรุงรักษาเครื่องมือได้อย่างถูกต้องปลอดภัย และก็มีประสิทธิภาพสูงสุดครับ ครับสำหรับวิธีการเล่นโดยสรุปก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ